สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะสิมารีวิวการกินแหนมเนืองค่ะ ซื้อมาแต่อันในเมืองเนาะ เมืองสกลบ้านเฮาเนี่ยล่ะ ร้านนี้แซ่บอยู่จ้า ร้านนี้นะ ผักหลาย แล้วก็อันตัวแหนมเพิ่นสินิ่มในตัวแหนมเพิ่นน่ะ แต่ก็ตัวอันนี้นะ ตัวแช่น้ำเพิ่นเอิ้นหยังบุนี่นะ
แผ่นห่อบ่
แผ่นห่อนี่ก็แซ่บนะ ของเพิ่นมีแต่แซ่บๆ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเพิ่นนัวดีจ้ะ อันเนี้ยนะ เหมาะดอก โอ้ย แมงบงออกไปหมด
ดูแม่
ไปแล้ว ฮะ
ดูตรงนู้น
เฮ้ย แมงบงเหรอ กินท่ามกลางเนี่ย เดี๋ยวแมงบงก็มาเกาะค่ะ ช่างมัน ปล่อยมัน มันก็อยากกินคือเฮาคือกันเนาะ อันนี้แหละ ส่วนไอ้จอยเพิ่นมากินนำ มีหมู่กินนำมันจังแซ่บ กินผู้เดียวมันบ่แซ่บเด้อ นี่เด้ ห่อเนาะ โอ้ย เฮ็ดใหญ่ๆ นี่ ย่านมันบ่นัวว่ะ แซ่บๆ นัวๆ กินสดใส โอ้ย หนอนก็มาไต่อยู่นี่ล่ะค่ะ สิได้ละบาดนี้ โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่งแม่
โจ้ที่
โอ้ย บ่กล้านี่ละ มันใหญ่ มันใหญ่เถอะปะ
โจ้นะ โจ้ เอาโจ้กล้อง
เออ กินเลยเอ้ย
เอาเลย
กินเลย โปรตีนสูงนี่นี่ เอ้ย คือเหนียวตายแท้ อื้อ อื้อ นี่นี่ เบิ่ง หวาน หนอน คือใหญ่ตายแต่ว่า อื้อ ปัว กินเลยบ่เหรอ
กินเลย
ว้า <laughs> กินเลย
แก้ม
อีโตนมันอะ นี่แหละ อันต้นขี้เหล็กเนี่ยนะ หนอนมันหลาย กับบ่ย่านมันดอก เฮ็ดได้เนาะ มันต้องอยู่ด้วยกันตามธรรมชาตินั่นแหละ บ่แม่นบ่ได้กดวิดีโอบ่เต้เอ้ย
กดแล้ว นั่นไง ทำงานแล้ว 1 1 4 2
ไป โอ้ นี่เนาะ
ก่อนไปใส่จำเป็น
อื้อหือ
สต็อปแล้วว่า
แซ่บๆ นะ เต้สต็อปแล้วเต้
สต็อปแล้ว
เอาลืมอีกแล้ว แซ่บเลยคำนี้ คำสุดท้ายแล้วนี่เนาะ คำสุดท้ายของมื้อนี้ไป จะเอาอยู่บ่ฮึ
เอาเยอะๆ ใหญ่ๆ
เอาใหญ่ๆ ไปเลยเนาะ
ใหญ่ๆ ยาวๆ
ใหญ่ๆ ยาวๆ ไปเลย เอาคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ก็เด้อท่านผู้ชม งวดหน้ามาติดตามกันใหม่เนาะ เบิ่งว่าสิรีวิวหยังต่อไปเนาะ กับข้าวกับน้ำนี่แหละ แต่ละมื้อบ่มีเวียกหยังเนาะ ก็กิน กินแล้วก็เฮ็ดงาน พักผ่อนนั่นแหละ จบส่ำนี้นะคะ คลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สามเหลี่ยมก็ได้
กด
สามเหลี่ยมก็ได้